สวัสดีครับ วันนี้ก็เจอกับผม OverLose กับเกม summonerswarchronicles วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการเล่นระดับเทพ ใครทำวิธีนี้ได้ทำ damage ได้ถึง 2 เท่าจากที่เราทำได้เลย แต่ก่อนอื่นนะครับ หากใครสนใจเติมเงิน ผมแนะนำเลยจอห์นชาวไร่ครับ เติมถูกเติมไว ปลอดภัยไม่มี refund ย้อนหลังแน่นอน หากใครสนใจเติมเงิน สามารถกดลิงก์ใต้ description แล้วก็ไปเติมกันได้เลยนะครับผม สำหรับการเล่นวิธีนี้นะครับเป็นการใช้ mana ฟรีหรือการโกงค่า mana นั่นเองครับ วิธีการเล่นเบื้องต้นก่อนที่เราจะเริ่มเล่นวิธีนี้ เราจำเป็นต้องไปอัพ skill กันก่อน skill ที่เราต้องใช้นะครับจะเป็น skill ตัวนี้ครับที่มีชื่อว่า Bond Enchantment นะครับใช้ในการเปลี่ยนตัวผูกพันธจิต หรือการเปลี่ยนตัว Soul Link นะครับในระยะเวลาเพียงแค่ 1 วินาทีเท่านั้น ให้เราอัพให้เต็มครับ ใครที่อัพไม่เต็มอาจจะเล่นได้แต่ว่าค่อนข้างยากมากๆ แต่ถ้าเกิดว่าอยากเล่นวิธีนี้คล่องๆนะครับ อัพให้เต็มขั้น 10 ไปเลย คุณสามารถสร้าง damage ได้เยอะมากๆ และทำให้คุณสามารถใช้อมตะได้หลายรอบมากๆนะครับสำหรับวิธีนี้ หลังจากเราอัพ skill นี้เต็มแล้วใช่ไหมครับ วิธีการเล่นเบื้องต้นนะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังก่อน ก่อนที่เราจะไปเล่นให้ดู เราจะใช้ skill นะครับของตัวละครพวกนี้นะครับของ monster ของเรา โดยใช้ mana ฟรี อย่างเช่นนะครับ ผมใช้พีทไฟในการกด heal เรื่อยๆ แล้วสมมุติว่าเกจ mana ผมหมดนะครับเหลือ0แต้ม ใช้ไปเรื่อยๆใช่ไหมครับ สลับไปเรื่อยๆ พอใช้จนเหลือ0แต้มนะครับ หรือไม่สามารถกด skill ได้ ให้เราสลับตัวละครนะครับเป็นตัวอื่น หลังจากนั้นนะครับ ตัวละครพีทไฟนะครับจะใช้ skill อมตะของเขาเองโดยอัตโนมัติ แล้วหลังจากเขาใช้เสร็จแล้วใช่ไหมครับ ให้เราสลับกลับมาเหมือนเดิม แต่ว่าวิธีนี้การเล่นค่อนข้างยุ่งยากนิดหน่อยนะครับ เพราะว่าเราจำเป็นต้องจำ cooldown skill ของ monster ด้วย ในกรณีเราจำไม่ได้ เราอาจจะสลับไปเลย แล้วเราก็ดู cooldown นะครับว่าเขาติด cooldown ไหม ถ้าเกิดว่าเขาติด cooldown เราสามารถสลับกลับมาได้เลย และ skill ที่จะใช้เนี่ยครับก็ไม่จำเป็นต้องกดคีย์ลัด อย่างเช่นผมกดตัว Q ใช่ไหมครับ โดยการ heal skill Q นะครับก็จะ cooldown อยู่ แต่ในกรณีถ้าเกิดว่าผมไม่กดเลย skill ตัว Q ก็จะไม่ cooldown อย่างเช่น skill ตัว E ตรงนี้นะครับผมไม่ได้กดเลย skill เขาก็จะไม่ติด cooldown และเมื่อไหร่นะครับผมกด skill โดยที่ไม่ได้สลับตัวละครนะครับ skill ของพีทไฟเนี่ยครับตัว E จะติด cooldown ทันทีครับประมาณนี้เห็นไหมครับ และหลังจากนั้นครับเราก็รอนะครับรอ skill จนกว่าเขา cooldown เสร็จ เขาก็จะใช้โดยอัตโนมัติ ถ้าเกิดว่าเรากดเองใช่ไหมครับ เราก็จะเสีย 4 คอร์สกดอมตะเองเราก็จะเสีย 5 คอร์สใช่ไหมครับ อันนี้ก็เราจำเป็นต้องเสีย mana ในการใช้ แต่ถ้าเกิดว่าเราสลับและ skill เขาไม่ติด cooldown เขาจะไม่ใช้ mana ในการกดเลย อันนี้นะครับผมก็จะแนะนำไว้เบื้องต้นก่อนที่เราจะไปเห็นภาพกัน หลายๆ คนอาจจะงงอยู่ว่าเฮ้ยมันทำได้ยังไง มันใช้ยังไงหรอ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการเล่นกันนะครับสำหรับวิธีนี้ วิธีการเล่นเบื้องต้นนะครับ ก่อนเราจะเริ่มเล่นวิธีนี้ให้เราปิด auto ตัว M ตรงนี้ไว้ก่อนครับ หรือในกรณีใครอยากเปิด auto นะครับ ให้กดปิด off ทั้งหมดยกเว้น ulti ครับ ulti จะเปิด on หรือปิด off ก็ได้นะครับสำหรับวิธีนี้ ซึ่งวิธีการเล่นในกรณีที่เราเกจเราหมดใช่ไหมครับ ให้เรากดเปลี่ยนตัวละครแบบนี้ครับ เราจะเปลี่ยนได้ทันทีเลย เพราะว่าเราอัพ skill ที่ผมให้อัพข้างต้นคลิปไปแล้วนะครับ ระยะเวลาการเปลี่ยนตัวจะใช้เวลาแค่1วิเท่านั้น เวลาเราจะใช้ใช่ไหมครับ สมมุติเราอยากใช้คอร์สฟรีนะครับ คือใช้ skill อมตะตรงนี้ 5 คอร์สนะครับ เราก็ทำการตีไปปกติครับ ก็ทำการ heal กด skill ปกตินะครับที่เราใช้ตัว Soul Link หลังจากนั้นครับพอเกจเราหมดให้เราสลับไปที่ตัวอื่น พีทไฟก็จะใช้ skill อมตะแล้วเห็นไหมครับ แล้วหลังจากนั้นเราก็กลับมากด skill อมตะได้อีกรอบด้วย และในกรณีเราเล่นไปเรื่อยๆใช่ไหมครับ เรามีเกจอยู่ อาจจะมี0เกจหรือ3เกจเนี่ยเราก็กด skill ไปเรื่อยๆ แต่ว่าวิธีนี้นะครับต้องจำ cooldown skill ด้วย ในกรณีผมกดอมตะไปเรื่อยๆ แต่ว่าเฮ้ยผมอยาก heal อ่ะ แล้วเกจผมไม่พอใช่ไหมครับ ผมก็สลับไปตัวอื่น พีทไฟก็สามารถ heal ได้เนี่ยครับ พอเขา heal ปุ๊บเราก็กลับมาพีทไฟเหมือนเดิม แล้วเราก็รอครับ พอเกจมีอีกปุ๊บเราก็สามารถ heal ได้อีกรอบหนึ่ง อันนี้นะครับเป็นเทคนิคการเล่นอีกหนึ่งระดับนะครับสำหรับใครที่อยากทดลองเล่นวิธีนี้หรือใช้ชำนาญแล้ว บอกเลยครับมีประโยชน์มากๆ สามารถใช้ก็ได้กับทุกตัวละครเลยนะครับอันนี้ผมฮิวไปแล้วนะครับอ่ะเฮ้ยผมไม่อยากตายอ่ะ ผมก็สลับใช่ไหมครับ ให้พีทไฟกลางอมตะ แล้วหลังจากนั้นผมรอเกตครับ แล้วผมก็เปิด skill อมตะพีทไฟอีกหนึ่งรอบ แล้วเราก็รอ เราต้องจำ cooldown skill ให้ได้เนี่ย ถ้าเกิดว่าเราจำไม่ได้เราสามารถสลับไปดูได้ อันนี้ยัง cooldown ไม่เสร็จใช่ไหมครับ เรากลับมากดอีกหนึ่งรอบ อ่ะ เดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่ง cooldown เสร็จละ เราสลับไปตัวใหม่ครับ หลังจากนี้เขาก็จะฮิวเราแล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าเลือดเราลดถึงเกณฑ์ของเขานะครับ ถ้าเกิดว่าเลือดลดไม่ถึงเกณฑ์เขาก็จะไม่ฮิวนะสำหรับตัวละครสาย sup นะครับ อ่ะเขาฮิวไปละ เราก็กดมา buff ใหม่ อ่ะประมาณนี้นะครับ อันนี้วิธีการเล่นเบื้องต้น เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนครับสำหรับวิธีนี้นะครับในการเล่นระดับเทพเลย อันนี้ผมใช้พีทไฟให้ดูนะครับค่อนข้างจะเห็นได้ชัดมาก ถ้ากรณีผมใช้เป็นตัว damage ใช่ไหมครับ เราจะสร้าง damage ได้ถึง 2 เท่าเลย เราก็ให้ตัวละคร damage ของเราเนี่ยครับอย่างเช่นจินไฟ ลบ buff 1 ทีก่อน แล้วเราค่อยสลับกลับมา เราสามารถกด skill ลบ buff ได้อีก 1 รอบ โดยที่เราเสีย mana เพียงแค่ 5 คอร์เท่านั้นครับ และถ้าเรากดนะครับกดเองในการลบ 2 รอบ เราจำเป็นต้องเสีย mana ถึง 10 คอร์เลย อย่างเช่นพีทไฟผมที่ผมใช้เมื่อกี้ใช่ไหมครับ ผมใช้ skill อมตะ1ครั้ง ผมก็เสีย 5 คอร์ใช่ไหมครับ ถ้าเกิดว่าผมกดเอง แต่ถ้าเกิดว่าผมสลับตัวให้เขากด ผมจะไม่เสีย mana เพียงแม้แต่คอร์สเดียวนะครับ อันนี้ก็วิธีการเล่นเบื้องต้นนะครับสำหรับใครที่สนใจวิธีนี้ ก็ลองไปหัดทำดู และถ้าเกิดว่าใครทำได้เนี่ยผมมั่นใจว่าวิธีนี้จะช่วยคุณผ่านด่านได้หลายด่านมากๆครับ คลิปนี้ก็หวังว่าจะมีประโยชน์สำหรับทุกคนนะครับ ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้ก็รบกวนนะครับ กดไลค์ครับ กด Subscribe ครับ เป็นกำลังใจให้ผม OverLose ด้วยนะครับ ใครสงสัยตรงไหนสามารถคอมเมนต์ไว้ในใต้ description นี้ได้ ใครอยากให้ทำคลิปอะไรสามารถคอมเมนต์ไว้ได้เช่นกัน สำหรับคลิปนี้ผมขอลาไปก่อน แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะทุกคน บ๊ายบายนะครับ สวัสดีครับ